โอ้ เอาครับสวัสดีทุกท่านวันนี้พบกับ หก สุดยอด Power Amp สมัยโบราณสมัยโบราณนั้น Power Amp นั้นมีแบบไหนบ้างนะฮะก่อนอื่นต้องเท้าความไปถึงคำว่า Power Amp หรือตัวขยายสัญญาณ หรือวงจรขยายสัญญาณนะฮะซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า Electronic Amplifier หรือเรียกว่า Amplifier เฉยๆนะหรือเรียกสั้นๆว่า Amp นั่นเองนะฮะเป็นอุปกรณ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อช่วยเพิ่มขนาดกำลังของสัญญาณนะฮะใช้พลังงานจากแหล่งจ่ายไฟนะฮะควบคุมสัญญาณ Input Output นะฮะซึ่งทำให้มีสัญญาณที่แรงกว่า แล้วก็ขยายไปสู่ตู้ลำโพงนะฮะซึ่ง Power Amp นั้นนะฮะทุกวันนี้มาถึงระบบ Switching แล้วฮะซึ่งประวัติศาสตร์ของ Power Amp นั้นนะฮะจะมีลักษณะอยู่ที่ว่ายุคเริ่มต้นคือเป็น Power Amp ที่เป็นวงจรแบบแอมป์สูญญากาศหรือหลอดสูญญากาศนะฮะหรือเรียกว่าวาล์วนั่นเองนะฮะต่อมาเป็นแอมป์แม่เหล็กนะฮะและต่อมาเป็นแอมป์ทรานซิสเตอร์แล้วก็เป็น Operational Amplifier นะฮะประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ทุกวันนี้ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะฮะจนถึงทุกวันนี้ซึ่ง Power Amp ในสมัยโบราณนั้นที่ทุกคน ไทยนิยมใช้นะฮะมีไม่กี่รุ่นนะฮะซึ่งไปพบกับรุ่นแรกกันเลยครับผม เอามาพบกับ Power Amp สมัยโบราณที่ท่านคุ้นเคยยี่ห้อแรกกันเลยนั่นก็คือ Power Amp ยี่ห้อตุลานะฮะซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใน Power เอ่อ Amplifier รุ่นตุลานี้นะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วตุลานั้นจะไม่ผลิตเป็นหน้าลายหรือเป็นพวกปรับที่มี อี คิว มีอะไรมาด้วยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็น Power ที่ขับตู้โดยตรงนะฮะซึ่งคณะหมอลำที่นำตุลามาใช้นะฮะ Power ตุลามาใช้อย่างประสบความสำเร็จนั่นก็คือเพชรพินทองนะฮะซึ่งเป็นตลกของคุณพ่อหนิงนองคุณพ่อนพดลดวงพรคุณพ่อใหญ่นายานจอยจุกจิกเป็นต้นนะฮะซึ่งก็ได้รับขนานนามว่า Power Amp นี้เป็น Power Amp ที่สุดยอดจริงๆใน Power Amp ตุลานะฮะซึ่งมีการขับแบบซ้ายขวานะฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใครคิดถึง Power Amp ตุลากันบ้างครับผม Power Amp สมัยโบราณที่คนไทยนิยมใช้ก็ได้แก่แบรนด์ที่สองก็คือแบรนด์ Royal นะฮะ Amplifier นะฮะซึ่งก็ไล่ตั้งแต่ร้อยวัตต์สองร้อยวัตต์สามร้อยวัตต์อะไรก็ว่ากันไปซึ่งจะเป็นรุ่น ซี เอ็กซ์ รุ่นอะไรก็ว่ากันไปซึ่งส่วนใหญ่แล้ว Royal จะผลิต Power Amp แบบหน้าลายมาขายสู่ท้องตลาดของประเทศไทยเป็นอย่างมากกว่า Power Amp ที่จะไปขับลำโพงแบบ ตุลานะฮะซึ่งมีปุ่มปรับมี Channel มีมิกเซอร์ในนั้นด้วยนะฮะก่อนอื่นขออธิบายว่า Power Amp หน้าลายคือ Power Amp ที่มีมิกเซอร์ในตัวมีแต่ละ Channel นะประมาณ สาม สี่ ห้า Channel ก็ว่ากันไปนะฮะปรับปุ่มในนั้นได้เสียบออกตู้ลำโพงไปเลยนะฮะสองทางก็ว่ากันไปนะครับซึ่ง Power Amp Royal นั้นก็เป็น Power Amp ที่ได้รับความนิยมนะฮะทั้งพระทั้งเณรทั้งอบตทั้งผู้ใหญ่บ้านซื้อกันมาทั่วหน้าทั่วตาใน Power Amp Royal ตัวนี้นะฮะซึ่งใครคิดถึง Power Amp Royal กันบ้างครับผม Power Amp ต่อไปในสมัยโบราณที่คุ้นหน้าคุ้นตาของคนไทยกันดีได้แก่ Power Amp แบรนด์ประดิษฐ์เจริญเอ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 ิญนะฮะซึ่งประดิษฐ์เจริญนั้นนะฮะเป็นแบรนด์ที่ควบคู่กับคนไทยมายาวนานนะฮะซึ่งมีทั้ง power แบบหน้าลายแล้วก็แบบ แอล อาร์ ขับสองข้างกลางแหลมอะไรก็ว่าไปแยกแบบใช้คอร์สนะฮะซึ่งประดิษฐ์เจริญนั้น ก็ได้รับการยอมรับจากวงหมอลำวงลูกทุ่งวงสตริงผู้ใหญ่บ้านแม้กระทั่งพระสงฆ์นะฮะซึ่งก็ใช้กันทั่วหน้าทั่วตามีทั้งรุ่นต่างๆในรุ่น อี คิว อะไรก็ว่ากันไป Power Amp ประดิษฐ์เจริญนั้นเขาขึ้นชื่อในคำว่าความแรงนะฮะซึ่งสุดยอดแห่งความแรงเลยเปิดนี่ดังเบสนี่ดังตุ้ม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 เลยนะฮะซึ่งก็เป็นคล้ายๆกับท้าพวกท้าพวกอะไรที่คลาสดีในทุกวันนี้แหละฮะหมายถึงว่าฉายานามเขาในเรื่องของความแรงแล้วใครคิดถึง Power ประดิษฐ์เจริญบ้างครับผม Power Brand ที่สี่ที่คนไทยนิยมใช้กันดีในสมัยโบราณก็คือ Power Brand ธานิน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 นะฮะซึ่งธานินนั้นส่วนใหญ่คนจะรู้จักในเรื่องของวิทยุนะฮะซึ่งว่าไปดำนาดกก้าอะไรก็จะใช้วิทยุธานินนี่แหละมันโคตรจะทนเลยเตะก้าใส่ วิทยุก็ยังไม่พังอีกโอ้มีแต่ขี้ตมขี้อะไรก็ยังไม่พังนะฮะซึ่งไอ้ไม่ใช่ประดิษฐ์เจริญธานินนั้นได้ผลิต power amp ออกมาด้วยนะฮะมีตั้งแต่รุ่นเป็นพวกทรานซิสเตอร์เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะซึ่งก็ควบคู่กันมามีทั้งแบบกลางแจ้งและก็แบบในบ้านนะฮะซึ่งเป็นแอมหลอดก็มีนะฮะธานินนี่มันควบคู่คนไทยกับชาวนากับชาวไร่ของเรานะฮะจอนชาวไร่ไม่รู้ว่าจะใช้หรือเปล่าแต่ก็ธานินนี่คือสุดยอดจริงๆนะฮะซึ่งผลิตทั้ง power amp และก็วิทยุเอ้าขอเสียงแฟนคลับของแบรนด์ธานินกันหน่อยครับ Power Amp แบรนด์ที่ ห้า ที่คนไทยนิยมกันในสมัยโบราณได้แก่ Power Amp นะฮะแบรนด์ Engineer นะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น พี เอ ซะส่วนใหญ่ในการผลิตของ Power Amp Engineer นะฮะซึ่งมีลักษณะการขับแบบซ้ายขวานะฮะมีหลายวัตต์ก็ว่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะมีทั้งรุ่นแบบทรานซิสเตอร์นะฮะก็ พูดตรงๆเลยว่า Power Amp ตัวนี้ก็ สุดยอดจริงๆนะฮะในการได้รับความนิยมทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งเณรทั้งพระทั้งโอ้สุดยอดนำมาใช้เปิดร้องคาราโอเกะในสมัยก่อนนี่โอ้ยแจ๋วแจ๋วมากจริงๆนะฮะไฟตีวาบวาบใน วี เอ นะฮะเร่งขึ้นโอ้นี่บอกว่า Power Amp Engineer สุดยอดจริงๆใครมีประจำบ้านนี่คนนั้นก็คือสุดยอดแห่งเครื่องเสียงของตำบลของหมู่บ้านนั้นเลยนะฮะเอาใครคิดถึง Power Amp Engineer กันบ้างครับ Power Amp ในตำนานซึ่งโบราณใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ที่นิยมกันมากที่สุดในประเทศไทยนะฮะอันดับสุดท้ายก็คือ Power Amp Brand นัฐพงษ์ เซาวด์หรือนัฐพงษ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือ NPE นั่นเองนะฮะซึ่ง NPE นั้นโอ้โหเกิด Power Amp มายาวนานจริงๆนะฮะซึ่งทุกวันนี้ NPE ก็ยังขายใน Power Amp แบรนด์ใหม่ๆหรือรุ่นใหม่ๆกันอยู่นะฮะสุดยอดแห่งความคงทน NPE นั้นผลิตทั้ง power amp mixer ไมโครโฟน ตู้ลำโพงนะฮะมีทั้งแบบ line array มีแบบ Public Address พี เอ อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ซึ่ง NPE นั้นก็ยังเปิดให้บริการในการขายอยู่ถึงทุกวันนี้สุดยอดจริงๆ แบรนด์ NPE ใครคิดถึงแบรนด์ NPE หรือเป็นแฟน NPE บ้างยกมือด้วยครับ เอาเป็นไงกันบ้างครับกับ หก สุดยอดนะฮะ Power Amp ในตำนานที่คนไทยนิยมใช้หรือคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ขอบคุณรูปภาพจากเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะฮะ ซึ่ง ผมอาจจะมีข้อมูลที่ถูกบ้างผิดบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ซึ่งคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงในการคิดถึงสมัยโบราณสมัยเก่าๆ สมัยยุค เก้าสิบ ของพวกเรานะฮะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับ